โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะเพื่อนๆวันนี้ม้าม่วงก็จะพาเพื่อนมาเล่นเกม Supermarket Spree นะทุกคนหรือว่ามหกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะทุกคนวันนี้ม้าม่วง จะพาเพื่อนมา หาคูณ 50 กันดีกว่าทุกคนมา ลุยกันเลยดีกว่าเพื่อนก็วันนี้ม้าม่วงก็พกงบมาอยู่ที่ 4,000 นะทุกคน 4,000 บาทถ้วนๆเลย ก็ bet 100ไปเลยละกันนะทุกคน หา free game ก่อนตอนนี้นะ ก็เกมนี้ free game ถือว่าเด็ดถือว่าเดือดอยู่นะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องหา free game ให้มันได้นะ ข้างนอกไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ เว้นแต่ว่ามันจะไหลโหดๆอะ แต่ของดีมันอยู่ใน free game ไงทุกคนคูณ 50 อย่างเงี้ย ก็วันนี้นะทุกคนม้าม่วงก็เล่นอยู่ที่ megagame 65 เช่นเคยนะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะตามม้าม่วงมาเล่นที่ megagame 65 หรืออยากจะรู้ว่าม้าม่วงเล่นอยู่ที่ไหนนะครับผมก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปกันได้เลยนะทุกคน ตามม้าม่วงมาเล่นได้เลยนะ โอ๊ย ตอนนี้เหลือ 1,900 แล้วทุกคนจาก 4,000 นะหายไป 2,300 ละตอนเนี้ย เอ้ย แล้ว free game ล่ะ free game ที่เราต้องการไปไหน เฮ้ยมันมาแบบแห้งๆว่ะทุกคน free game free game โอ้เหลือ 800 นะทุกคนโอเค free game มาละ ขอคูณ 50อุ้ยอุ้ยอย่างนี้เราหมุนเพิ่มนะ จังหวะนี้ โอ้โห แต่ไม่จ่ายดิ สวยมา คูณ 10 ไปก่อน550นะช็อตนี้ อุ้ยคูณ 50 มาแล้วจ่ายไงทุกคน อุ้ยยังไหลอยู่กล้วยมาสวย อุ้ยคูณ 50 140คูณ 50 ไปดิทุกคน มาแล้ววะ อู้ 7,000 เนาะทุกคน เอาดิครับคูณ 50และคูณ 25 มาต่อเลยเฮ้ย เอาเรื่องวิบวกอีกคูณ 10โอ้ยถ้าล็อบเตอร์มานะทุกคนคูณไปอีก35ช็อตนี้ เฮ้ย 9,200 เอาเรื่องเฮ้ยเอาจัดเลยว่ะ ที่มันให้เราไปเหลือ800เพราะมันจะให้เรากลับมาคืนเยอะๆแบบนี้หรือเปล่าอ่ะทุกคน ของจริง โอ้โหเมื่อกี้รวมกันก็คูณ80กว่าแล้วคูณ25มาต่อไง ไหลไปอีกไหมเพื่อนสวยมาก มีอีกไหมคูณ ไม่มีแล้วแต่แค่นี้ก็เอานะทุกคน 7,300 เฮ้ย เดี๋ยว โหดจัดนะทุกคนขึ้น 25,000 จาก800นะเพื่อนดูทรงละเปิดเดียวได้เลิกว่ะ <laughs> เปิดเดียวได้เลิกนะทุกคนดูทรงแล้วเพื่อนๆคนไหนนะที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคนแต่คนโหดแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะทุกคนแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ ใครเคยเล่นเกมนี้แล้วคูณ50มันตกลงมาบ้างนะทุกคนก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ สำหรับม้าม่วงนี่คือครั้งแรกเลยนะที่คูณ50ตกลงมาแล้วจ่ายบ่อยคูณ25ก็มาบ่อยเหมือนกัน เอาเรื่องจัดๆขึ้น 26,000 นะทุกคน เปิดเดียวก็เสียวได้หรือเปล่าจังหวะนี้ เอาเรื่องโอ้โหดูดิ ให้มา 25,900 อ่ะ เอาเรื่องจัดๆก็จบที่ 26,000 เลยละกันนะทุกคนสำหรับใครนะ ที่อยากจะตามมะม่วงมาเล่นที่ megagame 65นะทุกคนก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะหรือใครอยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time นะเพื่อนๆก็ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกันนะทุกคนเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะใครอยากเข้าจะมาดูตาราง Golden Time นะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากจะขอให้ม้าม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูนะก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ม้าม่วงก็คง พอแค่นี้ละทุกคนใครอยากรู้ว่าเกมต่อไปเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคน ก็เจอกันครับผมบ๊ายบาย